สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกันนะครับผมเองนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบชื่อว่า Among Us กันเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เราได้เป็น crewmate อีกแล้ว โอ้ ก็เป็น crewmate อีกทีหนึ่งเหมือนเดิม เฮ้ยมีคนตัดออกซิเจน เราไปกัน โอเคซ่อมแล้ว เรามารูดบัตรตรงนี้ รูดบัตรชุบโอเค เฮ้ยไฟดับ มาเปิดตรงนี้ โอเค เฮ้ยสีชมพูกดปุ่ม โหวตข้ามก่อนละกัน โอเค เฮ้ย สีแดงเข้มค่า สีเหลืองโหวต โหวตฆาตกรไปโหวตฆาตกร ชึบ สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย